โดยวันนี้เรามาดูคลิปน้องๆนักศึกษาแผนกวิชาช่างสถาปัตยกรรมในการเรียนใช้โปรแกรม AutoCAD กันค่ะ การเรียนโดยใช้โปรแกรม AutoCAD เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการฝึกทักษะการออกแบบและการเขียนแบบ ไม่เพียงแต่ช่วยให้การออกแบบมีความแม่นยำและสะดวก แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานอีกด้วยค่ะ วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ เปิดรับสมัครแล้วนักเรียนนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่บัดนี้ โดยมีช่องทางการสมัครดังนี้ หนึ่ง สมัครด้วยตนเองที่วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ สอง ช่องทางออนไลน์ สาม ส่งเอกสารทางไปรษณีย์ สำหรับนักเรียนนักศึกษาทั้ง สิบสอง แผนกวิชา ระดับชั้น ปวช ค่าเทอมประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท และ ปวส ค่าเทอมประมาณ หกพันสองร้อย บาท รีบมาสมัครกันนะคะ จำนวนครบปิดรับสมัครทันที